สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็มาอยู่กับพลอยอีกแล้ว ถ่ายวันเดียวกันกับ part สองเลย ในเกม Outlast part ที่สามแล้ว หลังจากวิ่งหนี วิ่งหนีอะไรวะ วิ่งหนีอีอีบ้าเนี่ยที่ไม่วิ่งไล่เฉาะตูด เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่สักครู่ พี่ชายเรียกตะกี้ โอ้โห กระตุกหน้าดูอะกระตุกหน้าดูอะยังอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยทำไม อย่างเงียบดิ คุยกันก่อน เออยังได้บอกท่านผู้ชมเลยเนาะว่า มีคนมาดูอยู่ด้วยรอบนี้ โอเค แล้วก็เข้าไปที่ห้อง ห้อง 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 ห้องแห่งความหวัง นี่ เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว frame rate ตกเอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยทำอะไร เอ้ย ฉีดอะไรอ่ะ ฉีดอะไรอ่ะ
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
พอ พอ
Not yet. There is so much yet for you to witness.
ไม่ไหว
อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ กู หลอนหน้ามึง
Would you see it?
อย่า
Can you? Our Lord, the Walrider,
อะไรอะ
tearing his truth into the unbelievers.
วอลเลเดอร์ อะไรอะโอ้ย
The only way out of this place is
เฮียทำไมคน อยากเห็นคนไทยบินได้เหรอคะ
accept the gospel,
โอ้ไม่ต้องการ โอ้ตาย
and all doors will open before you.
ว่ะเฮ้ย อ๋อ ถ่ายติดแล้วถ่ายถ่ายติดแล้วติดที่หัวเราะกากอะ
<laughs>
หลังจากเราโดนอีอี Father มาติน หรือหลวงพ่อมาตินมันมันมันฉีดอะไรให้เราสักอย่างน่าจะเป็นยานอนหลับเออ มันก็ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อวะโอ๊ยเร็วๆได้ปะคืออย่าบิวอะ
ตอนทำให้เงียบใช่ไหมจะได้เงียบหรือยัง
คือคือคุยกันอยู่เป็นเพื่อนด้วยก็ได้นะ ไม่อยากอยู่คนเดียวอะเอ้ยอะไรอะที่ไหนอะทำไมมันขาวไปหมดอย่างนี้เนี่ย
ทำไมไม่เห็นอะไรเลยวะเนี่ยมืดตึ๊ดตื้อ
เห็นยังอะ
ยัง
เอา what the เฮ้ยอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ดิ ที่ไหนวะเนี่ย มีกางเขนด้วยเห็นแวบๆคือหลายคนอาจสงสัยป่ะว่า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 ตอนนี้คุยอยู่กับใคร แอดฟองนั่นแหละ เอาเฮ้ยจดโน้ต ไม่อ่านค่ะ ไม่อ่าน ไม่อ่าน เราจะไม่มาเอาในเรื่องเราจะไปวิ่งหนีกลัวผีกัน เฮ้ย อีอีโอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ
ทั้ง้
เห็นอะไรไหมอ่ะ
ไม่
เอาจริงอ่ะ เอาเอาจริงอ่ะ
จริง
เดี๋ยวตัดคลิปก่อน จะพูดอะไรกันนะกันหนาเนี้ย โอเค ตอนนี้ก็ละความพยายามแล้วเนื่องจากสกายไปก็ไม่เห็นหน้าจอเดสก์ท็อปของอีกฝ่าย โอ้ย แล้วมันอะไรเต็มไปหมดเนี่ย อืม มันยิ่งแต่แหลกเลยปะ ในกาลิน่ามันยิ่งแต่แหลกเลยปะ โอ้โอ้ยเป็นซาราบะเฮ้ย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ อะไรอะ โอ้โห อย่าแกล้งกันอย่างนี้สิอ่ะ อะไรอะทำอะไรอะ นายนายนายทำอะไรอะโอ้ เราแนะนำให้ไปแนะนำให้ไปวุฒิศักดิ์นะ วุฒิไอ้เสด็จบะเอ้ย ใครอีก
Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous.
อะไรอ่ะ มันพูดเหมือนเชิงกับประมาณว่าอยากได้อวัยวะภายในโอ้กูกลัวแล้วไม่เอาไม่ฟังแล้ว What is me มันจะทำอะไรกูไหมเนี่ยโอ้ what the fuck What the fuck เฮ้ยอย่าหันมาดิอย่าหันมาได้ไหมอย่ากูกู เออไม่กล้าลงไปอ่ะ เออ แต่มันมันมันควรจะอ๋อทางนั้นมีทางอยู่นี่หว่าไปทางนั้นก่อนดีกว่าเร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 าต้องไปทางที่ดูน่ากลัวน้อยกว่าเนาะ แหม คือมันแหลกอ่ะ อืมมันแหลกอ่ะ อืมมันแหลก
คนเดียวเลยไหมสดสด น่าจะดีกว่าจะได้แหลกน้อย
เออก็ได้นะอย่างนั้น <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวตัด part ต่ออีกแล้ว
เสร็จเมื่อไหร่ก็เอามาให้ดูแล้วกัน
yes โอเคตัด part ก่อน
โอเค
โอเคสวัสดีค่ะตอนนี้แอดฟรองก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็แอดก็อยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ <laughs> หนูกลัวแล้วอุ๊ยอีนี่เอ้ยอย่าทำอะไรนะ หนูกลัว ยังไม่ไปอีกเหรอ หนูกลัวเปิดได้ไหม โอเค <laughs> อะไรอ่ะ อะไร Follow the blood ตามเลือดไปเหรอ อะไร หน้าเธอด่างๆดำๆนะ โอ้ คือแบบ ไปเด้งตะกี้ก็แบบเฮือกสะดุ้งอย่างเงี้ย โอ้ยยังไงก็ต้องให้ลงใช่ไหมอ่ะโธ่จากทางนั้นก็ได้ทางนั้นก็ได้ ให้ลงใช่ไหมตกลงเฮ้ยโทรศัพท์ใครวะ อ้อโค้กเหรอ อะไรอ๋อน้ำน้ำ เฮ้ยอย่าทำอะไรกูด้วยมึงอย่าหันมานะเว้ยแล้วกูเดินเฮ้ยเออฉันอะ โอ้โอ้มีอะไรไหมไม่มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่มี โอเคเราไม่เปิดให้เสียแบตเตอรี่เนาะ ว้ายตีเบจ้า โอ้แม่ เอเจนต์ coming โอ้ shit oh my god จะแกล้งหนูอย่างนี้จิกะ อะไรอ่ะ นึกว่าแบตเตอรี่อ่ะ <laughs> แม่งนิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วเกมแบบนี้อ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ Part สามจบแค่นี้ดีไหมเนี่ย เฮ้ยแม่งไม่มีอะไรใช่ป่ะห้องนี้ แล้วก็เปิดไม่ได้ด้วยนะคะ เฮ้ย โอ้ my god มึงจะทุบอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ดู เป็นรอยเลือดเต็มไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ คนเรา ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ตอนนี้ พยายามจะทำตัว ไม่กลัวนะคะ ลาลาเรา อุ้ยอีเสมันยืนไอ้นี่มันมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โอ้โห หัวบุบเลยอะ อุ้ย โอ้โหโคตรมืดอะ โอ้โห คือตรงห้องแบบไฟไฟอย่างนี้ มึงยังมีอะไรอีกนะ มึงอย่ามันโอเคไม่มีอะไรนะ เปิดไม่ได้ด้วย ไม่มีอะไรแล้วก็เปิดไม่ได้เนาะ อุ้ย นั่งบนรถเข็นอีกแล้ว มึงจะเอากูอีกปะเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้โอ้เออ มึงขอไป ขอไป ขอไป โอเค เปิดได้ อู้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 อะไรอะ อะไรอะ อ๋อมีช่องแคบเนาะ โอเค เราจะยังไม่ไปกัน อุ้ยยี่สิบเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอะไรกู อย่าทำอะไรกูนะ อย่าทำอะไรกูนะ โอเค เปิดได้ อุ้ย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  โอเค อันนี้ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ห้องเนี้ย เปิดไม่ได้
Don't trust them.
แล้วก็เปิดไม่ได้อีก
Science.
อย่าทำอะไรนะเว้ย โอเค
They were
มัน
waiting for us.
ห้องไหนวะ เออ ห้องนี้
Back no more.
แล้วก็จะผ่านช่องแคบ
Billy.
อืม โอ้โห ทางเดินแม่งไม่สีวิไลเลยค่ะท่านผู้ชม อะไรอะ ทำใจก่อน มันน่าจะมีอะไรอยู่นะ เฮ้ย อิอิซะ อ้าอ้าอ้า โอ้ โอ้ อ้าอ้า มึงด่ากูทำไม มึงด่ากูเหรอ โอ้ โอ้โห ดีนะเนี่ยท่านผู้ชมที่ทำใจไว้ก่อนเนี่ยแบบ อืม
You're sick.
คือไม่งั้นแม่งยิ่งกว่านี้อีกปะ โอ้โห แบบ ไม่รู้เขียนอะไร เราไม่อ่าน เราไม่อ่าน เราจะมาวิ่งหนีผี มากลัวผีกันอย่างเดียว ขี้เกียจแปลแล้ว โอ้โห มันบอก follow the blood กูไม่อยากตามเลือดเลย ไม่อยากตามเลือดเลยค่ะ อะไรอ่ะ เปิดได้ไหม แล้วก็เปิดไม่ได้ <laughs> โอเค เปิดไม่ได้ ดีแล้ว ทางแม่งไม่ติดวิไลเลย โอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะ กินกระจกก็เป็นด้วยคนเรา เนาะเอ้า
The voices
หายไปแล้วอ่ะ
pulling me back no more.
ไอไอสองสองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ ไปได้ปะเนี่ย เอยไปได้เว้ย
They're in my blood and they want to get out.
อย่า อย่าตกนะเว้ย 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 ตกนะเว้ย
No more.
อย่าตก <laughs> อย่าตกนะเว้ย
Leave me alone.
อืม อืม เอ้ย
Uh,
โอ้ย
you didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
มันเป็น
Mm, just wait.
เฮ้ย ไอที่มันอยู่ในห้องนั้นแหงเลยอะ มัน มันจะทำอะไรกูเปล่า นี่ไง นี่ไง follow the bus อะไรอะเขียวๆอะ คือตัด part จบก่อน จบตอนนี้ได้ไหมอะ ไม่ไหวแล้วอะ หนูกลัว โอ้ คือ คุณคะ โอ้ คืออยู่ๆ objective อย่าขึ้นมาได้ไหม อย่าขึ้นมาได้ไหมกูกลัว อืม อ่า อุ้ย โอ้โหไม่อยากออกไปแล้วอ่ะ แม่งไม่สีวิไลเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ย กูออกไป กูออกไป อยากกลับแล้วอ่ะ อยากกลับแล้ว เฮ้ย แบตเตอรี่เหรอ เออ แบตเตอรี่ว่ะ แบตเตอรี่ เฮ้ย อย่าเอากล้องลง เอ้ย แล้วกูจะกดอีกทอยทำไมอ่ะ โอ้โห follow จริงๆด้วย อืม ทำใจก่อน เปิดไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย เสียง เสียงเชี่ยอะไรอีกเนี่ย กูกลัว กูกลัวแล้ว มันอยู่ข้างบนใช่ไหม มันจะทำอะไรไหมแม่ มันจะทำอะไรเราไหมเนี่ย ไม่รู้ เราเดินไปก่อนเอ้ย เกมแบบนี้กลัวหมดแต่กลัวจะ อุ้ย saving แล้วว่า มันทำอะไรเราปะเนี่ย โอ้โห เลือดสัสๆเลยอ่ะ แม่งทำมาเปล่าวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันไม่ทำอะไรเราอ่ะ เอ้ย มันประเด็นน่าจะให้เราลงไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะยังไม่ลง เราจะสำรวจกัน อู้นี่เลือดหรือสีวะ โอ้โห แม่งชัดเลยค่ะ เลือดค่ะ สีแม่งคงไม่ อืม เอาไปอ่านนอกรอบเอา <laughs> เออ มึง มึงก็ มึงก็อะไรของมึงไปต่อเหอะ มันบอกให้เราลงไปข้างล่างเนาะ จริงๆด้วย อืม ลงไปคงไม่มีอะไรเนาะ โอ้โห ไอ้เหี้ยที่โคตรสีวิไลตะกี้แน่ๆเลยค่ะ โอ้โห ไปไหนก่อนดีคะ คือไปทางนี้ก่อนดีกว่า ค่อยๆเปิดดีกว่ารอบนี้ โอเค อุ้ย เฮ้ย ทำไมทางมันยาวกว่าเดิมวะ ประเด็นคือแม่งให้มาทำไม เอ้ย อี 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 โอ้โห กูทำไมตอนแรกกูไม่เห็นมึงวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะคะ คืออยากได้คนร่วมอ่ะ อยากได้ผู้ผู้ร่วมร่วมร่วมกับเราตอนนี้มาก อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ชิ
They were rituals.
โอ้
A conjuring.
โอ้โห ชักจะไม่ไหวแล้ว จะไหวปะเนี่ย โอ้ จะไหวปะเนี่ย โอ้โห ชัดเลยค่ะ ล็อกเกอร์เข้าได้ด้วย แม่ง ไม่มีประเด็นชัวร์เลยอะ คือ คือหนูไม่ไหวแล้วนะ คือหนูไม่ไหวแล้วนะ อย่าทำอะไรกูเลย แม่งย่องได้ไหมเกมอุ้ยแม่งวิ่งได้อย่างเดียวเลยเหรอ
Shut up! Let me think for a minute!
เสียงอะไร เสียงอะไรอะ
Quiet!
โอ้โห ล็อกเกอร์ตรงนี้ก็มีค่ะท่านผู้ชม อ๋อ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ แก อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ มีอะไรไหม อู้ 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 ชัดเลย อู้ มันจะทำอะไรเราไหมอะ มันจะทำอะไรเราไหม ไม่กล้าเดินแล้วว่ะ กูเห็นล็อกเกอร์รัวๆอย่างนี้ก็รู้แล้วแม่งต้องวิ่งแน่เลย แม่งมันหรือเปล่าวะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ เออ มึงอย่าหันมาทางนี้กูกลัวแล้ว เฮ้ย อย่าทำอะไรหนู อย่าทำอะไรหนู เอ้ย ตรงนี้มีห้อง ไปก่อนนะ มึง อย่าทำอะไรกูนะ เรามาดี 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 อ่า ปิดประตูให้ เราเด็กดี ปิดประตูให้นะ เออ ขอบคุณมาก โอ้โห โคตรสีวิไลกว่าเก่าเลยค่ะ แม่งได้ข่าวว่าแม่งสีวิไลกากๆลง โอ้โห อะไรวะ อ๋อ ซี พี ยู นึกว่าอะไร โคตรสีวิไลอะ ในห้องนี้ สีวิไลมากจนไม่อยากออกไปไหนเลย ชัก เป็นแบตเตอรี่กัน ชักจะอยากไม่ออก ไม่อยากจะ โอ้โห เสียงมึงมาก่อนที่กูจะเห็น อีเหี้ย มึงยังยืนอยู่อีกเหรอ มึงอย่าทำอะไรกูก็พอแล้ว มึงอย่าทำอะไรกูก็พอแล้ว อ๋อ ขอบคุณมากเลยที่ไม่ทำอะไรเรานะ คือมันมีล็อกเกอร์ ถ้าไม่ใช่ตัวนี้แม่งต้องมีตัวอื่นปะ โอเคไม่มีอะไรนะ เราจะเดินไปแบบ ช้าๆ และไม่หวาดกลัวต่อสิ่งอื่นใด เอ้ย เสียง เสียง ไอ้เหี้ย ว้าย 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 ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ไอ้ ไอ้เหี้ย ตัวนี้เหรอ มึงอย่าบอกนะ มึงอย่าบอกนะ อะไรอ่ะ แม่ง แม่ง โอ้ รอบนี้ไม่สติแตกเหมือน part สองเนาะ โอเค ยังพอมีสติอยู่ คือเวลาแบบนี้มันมันคงไม่ควรจะน่ากรี๊ดเท่าไหร่หรอกเนาะ โอ้โห แบบ อืม โอ้โห ตัด part แป๊บหนึ่งหาองค์ประชุมดีไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้วว่า เดี๋ยวขอตัด part หาองค์ประชุมร่วมก่อน ถ้า lag อีกก็ตัด part อีกแล้วก็มาอยู่คนเดียวอีกเหมือนเดิม ตัด part ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเราก็สุดท้ายก็ลากแอดฟองมาจนได้ <laughs> เนื่องจากไม่กล้าเล่นคนเดียวอย่างหนัก ทน lag ดีกว่า โอ้ แล้วพอเริ่มเดินแล้วมันก็เริ่ม lag lag แล้วนั่นน่ะ ไม่เป็นไรทน lag ดีกว่า เฮ้ยแม่งจะเจออีตู้เวรตะกี้ไหมวะ ไม่
เจอเนี่ย
อย่ามาเลย คือตอนนี้มันมันเจอ ยังไงดี มันบอกให้ follow เนาะ ตามเลือดไป แล้ว กูก็เจอตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ตะกี้ เฮ้ยไม่มีด้วย และอีตัวที่อยู่ในห้องนี้มันจะฟาดกูไหมเนี่ยเว้ยแม่งมองกูทำไมอ่ะ มองกูทำไม มองกูทำไมอย่าทำกูนะ คือตะกี้เข้าไปในห้องนั้นน่ะแม่งเจอแล้วรอบนี้จะเจอปะวะ อะไร อะไรอ่ะ มันมัน มันมันจะทำอะไรเราไหมวะ ไม่เนาะมันไม่ทำแล้วเนาะเออถ้าทางมันเหมือนจะทำอ่ะ โอ้ ตะกี้โดนฟาดไปรอบหนึ่ง โอ้ยคุยคุยกันหน่อยสิโธ่
จะให้คุยอะไรล่ะครับ
ปิดประตูไว้ก่อนแม่สอนไว้ โอ้โหในนี้ยังมีล็อกเกอร์อีกนะคะ แม่งกูเปิดแล้วต้องมีประเด็นแน่เลยไอตัวที่อยู่ในห้องนั้นแม่งต้องชัวร์เลยชัวร์เลยรับรองได้ อือหือ follow the bus กลางหน้ากูเลย คือกูเดินออกไปกูเจอเจอแน่ๆอะรับรองได้คือเราเราจะ run เลยนะเราจะออกไปแล้วเราจะ run เลยนะจะวิ่งเลยเหี้ยจริงๆด้วยมันทำกูจริงๆด้วย โอ้แต่มันไม่ค่อยกดดันนะพออยู่กันสองคนอย่างนี้โอเคมันไม่มีเพลงบิ้วด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
นะจ๊ะ
คือเล่นสกายแล้วเสียงเสียงไอ้นี่มันดังเอ้ยมันดังเอ้ยมันเบาลงอะเสียงเกมเบาลงอะเดี๋ยวเปิดกัน
อืม
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ โอ้ช่างแม่งเถอะ ช่างแม่งเถอะอยู่เงียบๆอย่างนี้แหละดี มันเงียบแล้วเหรอนะโอ้โห sound effect แบบกูไม่ไหวแล้วนะ
มัน เร้าใจไม่ใช่เหรอ
มันไม่เร้าใจแล้วอ่ะเฮ้ยอีโอ้โหอีอีสองตัวนี้มันยังอยู่เลยค่ะ คือแบบว่านะคะ คือโอ้โหกูเห็นกองเลือดตรงนี้มึงทำใช่ไหม มึงทำใช่ไหม คือ โอ้โหรอบนี้มาพร้อมอาวุธครบมือเลยค่ะมีดมีดมีดคนละด้ามเลย มีดคนละด้ามเลย นี่ follow the bot ตรงนี้มีเลือดนะไปได้ปะเฮ้ยไปได้วะ ไม่ใช่เราโผล่ไปแล้วแม่งฟันมือเลยนะโอ้ไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะขอไปช้าๆได้ไหม เฮ้ยมันเดินไปแล้วปะวะ พี่เสียงเดินอ่ะ อู้อู้อุ้ยไม่ใช่บานนี้เหรอ ไม่ใช่บานนี้ไม่ใช่บานนี้ไม่ใช่บานนี้บานไหนเอาบานนั้นเหรอ เฮ้ยถ้าล่วงลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้คงไม่มีล่วงมั้ง เสียงอะไรอ่ะ เสียงเดินอ่ะโอ้ยฟ้องทำอะไรกู ฟ้องทำอะไร
อะไร
ทำอะไรอุ้ย ตะกี้ทำอะไร
ใคร
มันบอกว่า follow the bot เนาะตรงนี้มีเลือดว่ะ shower อ๋อ อือหือ มีประเด็นจนได้ shower อืม ต้องมีคีย์การ์ด อีทางไม่สีวิไลแต่กี้แน่ๆเลยค่ะแล้วก็โคตรจะละจะมืดมากอะ What What the โอ้ โอ้โห คือแบบว่า คุยกับหนูหน่อยได้ไหม
ก็ไม่เห็นหน้าจอจะคุยยังไงแล้ววะนั่น
โอ้ my god อีคริส อีคริสอีคริสเด็ดหัวไปต่อหน้าต่อตากูเลย กูจะเจอมึงไหม กูจะเจอมึงไหม
เจออยู่แล้วล่ะต้องมีเจอ
อีคริสโอ้นี่ไงคีย์การ์ดคีย์การ์ดรอดแล้วเย้เราไม่ต้องเดินไปไกลแล้วนึกว่าจะน่ากลัววันนี้จะอีกโถ ไล่เหลา ทำให้หมดกลัวเลยมันก็แค่เนี้ยเห็นป่ะเกมมันแค่เนี้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยเลย เนาะ
จริงเหอะ
ชิดล่า
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอดูนะ
ไม่เจอหรอกเห็นไหมคนทำบุญมาดีไม่เจออะไรเลย เชียร์ทำไมแม่งไม่สีวิไลเลยอ่ะ เจ้า สีโอ้ saving แล้วอ่ะแต่ part แค่นี้จบ part ค่อย part สี่
นะ
ไม่ใช่แล้ว
นะ
เหมือนจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้โหคือ
อยู่เป็นเพื่อนแล้วเนี่ย
เป็นคนขวัญอ่อนคนเดิมอยู่แล้ว แต่แปลกเนาะในชีวิตจริงจะทดสอบความกล้าอะไรก็ก็ไม่กลัวผีเฮ้ยอี อี มึงก็เอาเนาะผลน่ะมึงก็เอาเนาะโอ้โหปิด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 มอง mission ไม่ได้เลย แม่งแม่งโอ้โหแบบ อืม อู้อีเหี้ยแม่ข้างหน้ากูเลยนะคะคุณมึงคะ กูต้องไปทางนี้ใช่ไหมตกลงโอ้กูต้องไปแล้วแหละ กูต้องไปแล้วแหละ โอ้แบบข้างหน้ากูเลยนะคะข้างหน้ากูเลยนะคะอู้อู้
อะไรวะ
อู้อู้อู้ไม่กล้าไปต่อแล้วอ่ะ กลัวแล้วนะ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  โอเคเกมเกมมันก็แค่นี้แหละเกมเฮียแม่มึงจะจะจะอะไรแบบแบบ เราไม่ได้กลัวหรอกเราไม่ได้กลัวแค่ตกใจแค่ตกใจแค่ตกใจแค่แค่ตกแค่ตกกะใจนิดเดียวเองแล้วทำไมกูเดินแค่นี้วะเนี่ยโอ้ย ฟ้องอยู่กับเธอแล้วเหมือนกับไม่ได้อยู่กับใครเลยเนี่ยทำไมมันเงียบเหมือนเดิมวะเนี่ย
อ้าว
คุย
ก็ไม่เห็นจอก็ไม่รู้จะพูดอะไรนี่ว่าพูดไป
คุยกับหนูหน่อยก็ดีนะ อะไรอะ อะไรอะคีย์การ์ดเหรออ้าวมีแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้อู้กดผิดอู้อู้กดผิดอะเมื่อกี้กดผิด โอ้แม่งดีไม่มีอะไรนะเว้ยโอ้โห ไม่มีเลือดให้กูไม่มีเลือดบอกนะ โอเคเราคงต้องจะไปคงคงต้องจะไปทางนี้จริง
ถ้าเห็นภาพก็พอจะช่วยพูดได้หรอก
เอิ่ม ไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอ้โหเกลียดเสียงแบตเตอรี่อ่ะ โอ้โหอี โอ้โห สีวิไลสัสๆเลยทางนี้อือหือไส้กองกันเต็มพื้นเลยนะคะ รู้สึกดีจังเลยเห็นไส้กองเป็นคนชอบเลือดอยู่แล้วนะคะ แต่ทำไมคุณรู้สึกไม่ดีเลยวะเล่นเกมนี้แม่งเห็นเลือดเห็นไส้ แม่งต้องมีประเด็นอีเหี้ย ที่ทรมานเหรอวะ คือแบบอือหือ อือหือมึงโดนอะไรมาวะ มึงโดนอะไรมาวะ คือแบบ part นี้ยาวชัวร์เลยอะ โอ้โห สีวิไลสัสๆเลยแม่งเริ่มเล่นมาเรื่อยๆนะ โอ้โหแม่จ้า แม่จ้าหนูไม่อยากเล่นแล้วค่ะแม่จ้า แต่ก็เลิกไม่ได้นะจ๊ะ แถมต้อง cast ให้หมดเกมจบเกมด้วยนะคะเนี่ย รู้สึกรู้สึกยังไงวะเฮ้ยนายโอ้โหคือแบบเห็นประตูอย่างนี้ใครทำวะเนี่ย ประมาณนั้นเลยอะ โอเคทางนี้ไปได้ว่ะ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหรู้สึกหายใจไม่ออกแล้วว่า ยิ่งคนเป็นขวัญอ่อนบวกกับโรคเยอะด้วยนะ อ่ะลองลองลองเดาดูว่าลองเดาดูว่าเขาเป็นโรคอะไรบ้างนะมีกี่โรคเออมีกี่โรคดีกว่ามีกี่โรคง่ายกว่า เฮ้ยประตูฝั่งนี้ Security อ๋อประตูห้องเดียวกัน อ่ะลองเดาดูว่าเกามีกี่โรคนะกะ บวกนั้นคือมีโรคหัวใจด้วย อะไรอ่ะ มัน มันมีโต๊ะโต๊ะแล้วก็มีตรงนี้มีช่องลม จะเปิดได้ปะ มันน่าจะเปิดได้นะไหนดูดิ ไม่ได้หรอ คือกูว่าเปิดแล้วแม่งต้องมีประเด็นแน่เลยเกมนี้แม่งอย่างนี้ตลอดอะค่ะ เกมนี้แม่งอย่างนี้ตลอดเลยโอ้ยกูต้องกดสินะเออกดแล้วก็ได้โอเค เฮ้ยอะไรอะ อะไรเฮ้ยแม่งเปิดแล้วจริงๆด้วยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยกูเห็นแล้วเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
มา
อะไรอะ รู้สึก part นี้จะใจเย็นนะ รู้สึก part นี้ใจเย็นมาก เฮ้ย เสียงอีคิดนี่ว่าโอเคเราขึ้นมาทันแล้วเราบ๊ายบายนายก่อนแล้วกัน เฮ้ยโคตรแจ่มอ่ะพี่รู้เอ้ยดูดิเสียงอีคิดจริงๆด้วยดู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 ขาอ้วนๆขึ้นมาดิโดนะมันก็แค่นี้แหละโดและสติปัญญาขึ้นมาแน่จริงขึ้นมาดิอ้วนพีอ้วนพีขนาดนี้ขึ้นมาไม่ได้หรอกใช่ปะล่ะฮ่าฮ่า มีความสุขแป๊บ โอ้โหไมค์ ทำไมต้องแบบซาวแทร็กแบบนี้วะ คือแบบโอ้ทางนี้ตันนะ คือถ้ากูลงมาห้องนี้กูจะเจออีคริสไหมอะ คือมันอยู่ตรงตรงเหนือทางเดินเนาะ ลงไปต้องเจออะคือไปปุ๊บเราต้องเลี้ยวขวานะแล้วเราก็เข้าไปในเครื่องเลยโอเคใช่ปะรันอีกแล้ว กูรันแล้วค่ะกูรันแล้วค่ะไอ้เหี้ยมาแล้วค่ะไอ้เหี้ยมาแล้วช่วยกูด้วยเฮ้ยไม่ไม่แกจะเอา จากอะ ไอ้ไอ้โดนอะไรวะไม่ไม่โดนอะไรอะมึงโดนอะไรอะ มึงโดนอะไรอะไม่โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโคตรจะไม่สีวิไลเลยค่ะ หล่นมาบนกองศพโคตรจะไม่สีวิไลเลยค่ะ โอ้โห แม่จ๋า คือตัด part แค่นี้ดีกว่าไว้ part หน้า